วันนี้พังหาได้ไปตองมาก็เลยจะปามาย่าเมนูอาหารเหนือกับเมนูแอ๊บหมูเจ้า เป็นเมนูที่คิดถึงอันดับแรกๆเลย มันถึงย่างง่ายและก็ล้ำขนาด มาผ่อวิธีการตำเครื่องแกงกันเลยเจ้า มันก็จะมีพริกแห้งกระเทียมหอมแดงข่าจะไคร้ขมิ้นแล้วก็เกลือ ก็ตำให้ละเอียดก่อนแล้วก็ก่อยใส่กะปิลงไป จะได้พริกแกงสำหรับทำแอ๊บหมูละเจ้า จากนั้นก็หื้อเอาพริกแกงไปสูนกับหมูสับได้เลย แล้วหื้อปรุงรสด้วยรสดีผงนัว แล้วอ่อยใบมะกรูดซอยตะไคร้ซอยลงไป จากนั้นก็กวนทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อกี้ลืมใส่ซีอิ๊วขาวใส่ไปตวย แล้วก็มีไข่ไก่สองฟอง ปอสูนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปก็จะเอาไปห่อกัน ก็หื้อใส่หมูลงไปสักทัพพี แล้วก็หื้อห่อตามในคลิปได้เลย วิธีการห่อมันก็จะบ่ยาก สุดท้ายก็กัดไม้จิ้มฟัน เต้าอี้ก็ได้ละเจ้า ต่อไปเฮาก็จะเอาไปย่างกัน อันนี้จะย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ ใจ๊ไฟ ร้อยห้าสิบ องศา เป็นเวลา สามสิบ นาที ครบเวลาก็จะได้ประมาณนี้เลย หอมดีขนาด ก็หื้อย่างตี้เหลือต่อหื้อหมดได้เลย มากำนี้ก็ถึงเวลาเตผ่อแอ๊บหมูกันเจ้า ผ่อลู่หน้าต๋าจะเหมือนเดิมก่อ กันเตออกมาก็คือกลิ่นหอมขนาด หน้าต๋าสีสันก็คือเหมือนเดิม ไผหันแล้วใค่อยากก็ลองเอาไปเยียะต๋ามกั๋นผ่อได้เลยเน้อเจ้า รับรองว่าลำ อู้แล้วก็หิว ขอตั๋วไปกิ๋นก่อนเน้อ